39 จังหวัดรับฝน 31 จังหวัดรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก พยากรณ์อากาศ 27-28 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงนะครับของวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมเมื่อวานนี้รวมถึงเมื่อคืนนี้นะครับบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองได้น้ำได้ท่าในการทำเกษตรกรรมหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังรอฝนอยู่ อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวในพื้นที่ของท่านเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โดยในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันศุกร์นะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักบริเวณพื้นที่สีเหลืองจังหวัดตากกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด อำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้เวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าพยากรณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับในแต่ละภาคของวันนี้นะครับ 27 พฤษภาคมจนถึง 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ โดยพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าในวันนี้นะครับจะมีร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับนะครับในวันนี้จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนะครับพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้รวมถึงบริเวณทะเลอ่าวไทยด้วยเช่นกันนะครับ โดยลักษณะดังกล่าวนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักที่จะเกิดขึ้นนะครับในระยะนี้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 4 เมตรเลยนะครับในวันนี้และในวันพรุ่งนี้ ส่วนอ่าวไทยทางตอนบน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยทางตอนล่าง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรเลยนะครับ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน งดเว้นการเดินเรือนะครับ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง อันหนึ่ง พายุไซโคลนยาอาส บริเวณรัฐกาลากาตา ประเทศอินเดีย ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับในขณะนี้ โดยคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป ซึ่งนะครับเนื้อหาใจความของประกาศ แอดมินได้ลงให้ในประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่ 12 นะครับ พี่น้องประชาชนของเราสามารถเปิดรับชมกันได้เลยนะครับผม ส่วนนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคเหนือ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามามาก และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในบางพื้นที่ ฝนเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่ เน้นชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับกับจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นที่ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ รวมถึงบริเวณจังหวัดลพบุรีนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับในวันนี้กับจะมีฝนตกฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำความชื้นเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามามากนะครับ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จะเน้นบริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราดนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน หรือบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก กับจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ จะเน้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยนะครับ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนะครับ ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 4 เมตรเลยนะครับในวันนี้ และนะครับตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรเลยนะครับ ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ หรือฝั่งอ่าวไทย ในวันนี้นะครับจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้ประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะสูง 1-2 เมตร ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWFWindy.com โหมดฝนฟ้าผ่า วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 2564 นะครับ ในวันนี้นะครับ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง รวมถึงนะครับบริเวณภาคกลางทางตอนบน ก็จะมีฝนตกกันนะครับ ชุ่มฉ่ำกันนะครับในวันนี้ ส่วนบริเวณที่เน้นเลยนะครับในคืนของวันนี้นะครับ จะเน้นที่บริเวณพิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาทนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงบริเวณจังหวัดอ่างทองและพระนครศรีอยุธยานะครับ ในบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ 100% และนะครับ เวลาประมาณ 19 นาฬิกา เน้นที่อ่างทอง สระบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์นะครับ บริเวณนี้ ส่วนนะครับในด้านของปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้า กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออก และภาคใต้ตั้งแต่ใต้ตอนกลางจนถึงใต้ตอนล่างนะครับในวันนี้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ